ยิ้มอะไรอ่ะ
รอคอย
คุณอาจจะได้ยินผมพูดไปเมื่อวานบ้างว่า ดีใจมากที่ ในการถ่ายทำเรื่องนี้เราไม่ได้ทะเลาะกันเนาะ
เออฮะ เออฮะ
ครับมันเป็นเรื่องจริงครับ <laughs> คือ การถ่ายทำมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับ เอ่อ หลาย ๆ คู่เนาะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ มันอ่อนโยนกันที่สุด แต่ก็ ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็ดีใจมาก ๆ เหมือนกันที่ ที่เรายังคง ความสนิทสนม แล้วก็ความเข้าใจต่อกันและกัน จนถึงตรงนี้ได้นะครับผม อย่างที่ผมบอกคุณไปในวันแฟนคอนนะครับ ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับผม
ครับผม ดีใจมากเช่นกันนะ
ไปกันต่อนะเพื่อน ขอบคุณมึงมาก
บ้าตาย
อืมมันไม่ต้องห่างขนาดนี้ก็ได้มั้ง
ผมคบกันอยู่ฮะ
คบกันอยู่
อย่านะไอ้กิฟนะ ไม่มีอะไร
ครับเป็นสิ่งที่ก็อยากพูดจากใจเหมือนกันอย่างที่คุณบอกไปเมื่อกี้ว่า มันเป็นสิ่งที่ คือหลังจากจบเมื่อวานไปอย่างเงี้ยผมกลับไปนอนตื่นมาผมก็ยัง รู้สึกดีใจแล้วก็ ซึ้งมากๆกับสิ่งที่คุณ พูดไปว่าแบบเออคุณก็คิดเหมือนกันในเรื่องที่แบบ เวลาเราทำงานกันมาตลอดด้วยความที่ช่วงถ่ายละครถ่ายซีรีส์เนี่ยจะเป็นช่วงที่จิตใจเรา อ่อน อ่อนแอที่สุด เราก็จะมีแบบเกิดปัญหาคอนฟ lict ขึ้นมาได้ค่อนข้างง่าย แต่ว่า ผมรู้สึกดีใจที่ ตัวคุณเองก็ กลัวว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก เพราะว่ายอมรับเลยว่า ผมก็กลัวมากเหมือนกันว่าสิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นอีก เพราะว่าในช่วงเวลาที่จบเรื่อง วี อาร์ คือเรารักกันมาเนี่ยเรามีเวลาได้แบบออกไปใช้ชีวิตได้ทำสิ่งอื่นๆมากมาย จนทำให้เราสนิทกันมากๆ และพอถึงในช่วงที่เรากำลังเวิร์กช็อปจะเข้าเรื่องซีรีส์เนี่ยยอมรับเลยว่า แอบกลัวมากจริง ๆ แต่ก็ มีความสุขมากๆ ที่ได้เล่นด้วยกันอีกเรื่อง แล้วก็คือจะบอกเลยว่าไม่ว่าจะขึ้นด้วยกันกี่ stage ผมก็ อยากจะขอบคุณคุณทุกๆคอนเสิร์ตหรือ fan con ที่เราจะได้ขึ้นด้วยกันเลย ก็คือคุณเป็นคนที่ เก่งมากจริงๆผมนับถือเลยในเรื่องของการแสดงในการ ร้องเพลงต่างๆอะไรเงี้ยเพราะว่าในช่วงที่อ่าเราถ่ายมีสติหน่อยคุณธีร์เนี่ยคุณมีเรื่องสกาเลต ที่ก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน ซึ่งยอมรับเลยว่าคุณสามารถแบ่งเวลาแล้วก็สามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคในความเหนื่อยทุกอย่างออกมาได้แล้วแบบดีมากๆจริงๆเพราะยิ่งแบบเราถ่ายสองเรื่องเนี้ยแน่นอนว่าเราทำงานแบบ เจ็ดวันต่อสัปดาห์มันจะเหนื่อยมากๆ ซึ่งอยากบอกว่าเก่งมากๆ ภูมิใจในตัวคุณแล้วก็อยากจะเดินต่อไปเรื่อยๆ เล่นซีรีส์ด้วยกันไปเรื่อยๆ ต่อๆไปครับ นะฮะ
เอ้ย
Love you เออจริงจริงจริงอันนี้พูดตรงๆแบบคือเขินเนี่ยแบบไม่ค่อยชอบพูดออกสาธารณะเข้าใจป่ะแต่ว่าเออแบบไหนๆก็ไหนๆก็พูดหน่อยก็ได้โอเคเขินนะแล้วก็ขอบคุณนักแสดง